เออ ว่าไงวะเพื่อน อะไร เขาลือเขาเล่าอะไรกันในตลาด ฮะ เขาหาว่าฉันอะไม่เอาผัวสักที ไม่มีใครมาแต่งสักที โอ้ยเพื่อน เธอก็ดูสภาพฉันก่อน ดูหน้าฉันก่อน ดูเบ้าหน้าฉันก่อน ใครจะมาเอาฉัน บ้าก็บ้า เออ ฮะ เขาลือกันว่ามีคนแอบชอบฉันอยู่เหรอ ใครอะแก ใครมาแอบชอบฉันอะ ฮะ เขาแอบอยู่ ยังไม่เห็น โอ้ยฉันปวดประสาทจังเลย เรื่องแค่นี้ก็โทรมาบอกฉัน ก็ฉันบอกแล้วไง ไม่มีใครมาชอบฉันหรอก เขาลือกันทั้งหมู่บ้านแล้วฉันเป็นบ้า ใครจะมาชอบฉันน่ะ คนบ้าอย่างฉันน่ะ ดูสิ แต่ละวันดูฉันแต่งหน้าสิเนี่ยแก เลิศสักขนาดเนี้ย ใครจะกล้าควงฉันน่ะ เอ๊ะ หรือว่าชอบที่ฉันมีทองเส้นใหญ่อะแก แกว่าไงอะ แหม นางเพื่อนเลิฟ พูดไปพูดมาก็จะยืมเงินฉันอีกแล้ว แหม พูดว่าเขาลือกันว่ามีคนชอบฉันอย่างนู้นอย่างนี้ อ้อมค้อมละสิ จะเอาเท่าไหร่ล่ะ เออ ฉันน่ะมันสายโอนสายเปย์อยู่แล้วล่ะ ว่าแต่แกจะเอาเท่าไหร่ ฮะ โอ้ย ฉันไม่มีหรอก เป็นหมื่นอะ ฉันมีแค่ 5 บาทในบัญชีอะ <laughs> เออ เออ แค่นี้แหละ โอเค แหม พูดอ้อมค้อมนึกว่าจะโทรมาอะไร โทรมายืมเงินแสง แหม บอกว่ามีคนแอบชอบเราอย่างงู้นอย่างนี้ เขาลือกันตลาด จะเอาเงินที่ไหนมาให้ล่ะ มีเงินในบัญชี 5 บาทอะค่ะ <laughs> ค่าเน็ตยังไม่พอเลยอะ